ในยุทธการกัวต๋อสงครามใหญ่ศึกแรกๆก่อนเริ่มยุคสามก๊กของทัพอ้วนเสี้ยวที่มีกำลังพลมากกว่าทัพของโจโฉถึง10-1นั้นไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าฝั่งโจโฉจะเป็นผู้มีชัยกุยแกกุนซือหนุ่มของโจโฉได้ทำสรุปข้อดีของโจโฉไว้10ประการดังนี้ค่ะ 1. โจโฉเป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวบุคลิกคือคนธรรมดาสามัญทั่วไป 2. เป็นคนประนีประนอมรู้จักรู้ใจคน 3. เป็นคนเอาจริงเอาจังเด็ดขาดทำให้งานก้าวหน้าด้วยดีอยู่เสมอ 4. ภายนอกดูง่ายภายในก็เปิดเผยรู้จักใช้คนดีมีสติปัญญา 5. เป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดและถูกต้อง 6. เป็นคนไม่เห็นแก่ชื่อเสียงเป็นใหญ่ 7. เลี้ยงคนซึ่งอยู่ใกล้หรือไกลเสมอหน้ากันสุดแล้วแต่ความสามารถ 8. ใครจะยุแย่ขนาดไหนโจโฉก็เป็นตัวของตัวเองใคร่ครวญด้วยเหตุผลของตัวเอง 9. ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัดจึงปกครองคนได้เป็นอย่างดี 10. เป็นยอดนักรบถ้ามีกำลังน้อยก็สามารถเอาชนะข้าศึกผู้มีกำลังมากได้เมื่อทราบข้อดี10ประการของโจโฉแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดามจะมาเล่าข้อเสีย10ประการของอ้วนเสี้ยวที่กุยแกได้สรุปไว้ให้ฟังกันด้วยค่ะ